สวนยางพาราของนางบุญโฮมและนายพิเชษฐ์ตรีจิต เกษตรกรบ้านศรีสมบูรณ์ ตำบลนิคม อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้จัดทำศูนย์เรียนรู้ทำการประมง เลี้ยงกบนาในป่ายางพารา สามารถลดต้นทุนโรงเรือน อาศัยร่มเงาจากต้นยางพารา ลดร้อนให้กบในบ่อดิน คุณพิเชษฐ์บอกว่ามีความสนใจจะเลี้ยงกบนา จึงเข้าไปปรึกษาประมงอำเภอสหัสขันธ์ จากนั้นได้ลงพื้นที่ศึกษาตามจุดเรียนรู้แหล่งต่างๆ จนมีแนวความคิดที่จะเลี้ยงในบ่อดิน เพราะไม่อยากสิ้นเปลืองในการก่อสร้างโรงเรือน และมีความต้องการเลี้ยงแบบธรรมชาติ จึงได้ประยุกต์เอาพื้นที่ว่างเปล่าในป่ายาง มาขุดบ่อลึก หนึ่งจุดสอง เมตร ยาว สิบ เมตร รอบปากบ่อใช้มุ้งเขียวมุงรอบ ใช้ผ้าสแลนสีดำปิดปากบ่อ โดยใช้ไม้ไผ่ที่หาง่าย เป็นแนวหลักเสริมความแข็งแกร่งของบ่อเลี้ยง โดยการลงทุนครั้งแรกมีค่าใช้จ่ายไม่ถึง สามพัน บาท ส่วนระบบน้ำได้ใช้น้ำบ่อบาดาลสูบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ปล่อยระบายน้ำเข้าออกบ่อเลี้ยงกบ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โดยได้เริ่มต้นเลี้ยงมา สี่ เดือน ขณะนี้สามารถจับกบจำหน่ายได้แล้ว รุ่น สี่ถึงหก ตัว ต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตามไซส์ของกบ นอกจากจะขายกบเนื้อแล้ว ยังเริ่มเรียนรู้เพาะพันธุ์ลูกกบจำหน่าย และขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบด้วย ทำให้มีรายได้หมุนเวียนตลอด
สุขภาพของกบเนี่ยการเลี้ยงในบ่อดินเนี่ยจะมีสุขภาพดีตัวสวย นะครับในเรื่องของการความต้องการทางตลาดการตลาดของแม่ค้าเนี่ยจะมีความต้องการสูงเพราะว่าหนึ่ง มันธรรมชาติจริงๆใช้พืชน้ำใช้ น้ำที่ ที่เกิดจากการสูบน้ำบาดาลน้ำใต้ดินขึ้นมาหล่อเลี้ยงแล้วก็ให้ให้กบได้อยู่ได้อาศัยอยากส่งต่อให้ให้หลายๆท่านนะที่มีสวนยางพาราหรือสวน ไม้ยางอื่นเนี่ย ทดลองเลี้ยงดูผมว่าได้ผลดีมาก
สำหรับเกษตรกรที่สนใจอยากได้พันธุ์กบ ก็สอบถามไปได้ โดยทางศูนย์เรียนรู้ด้านการประมง บ้านศรีสมบูรณ์ ยังเปิดโอกาสให้เพื่อเกษตรกรที่สนใจมาเรียนรู้ได้ทุกวัน